สวัสดีครับผมออยสุริยาหวังข้อกลางนะครับเจ้าที่ sales engineer นะครับบริษัทอีซูซุตังปักโคราชจำกัดนะครับวันนี้จะมาพูดเรื่องการตรวจเช็ครถประจำวันนะครับเรามาดูเรื่องการตรวจเช็คระดับของเหลวกันครับ สำหรับหม้อพักน้ำนะครับ ไม่ให้เติมสูงกว่าขีดบนและไม่ให้ต่ำกว่าขีดล่างนะครับผมนะครับขีดบนก็คือจะมีภาษาอังกฤษเขียนว่า max นะครับขีดล่างเขียนว่า min นะครับเพราะอะไรถึงไม่ให้ สูงกว่าขีดบนไม่ให้ต่ำกว่าขีดล่างนะครับเพราะว่าเวลาเครื่องร้อนนะครับจะมีการคายน้ำนะครับ จะมีการดูดน้ำคายน้ำตลอดเวลานะครับอาจจะทำให้ล้นเสียหายได้นะครับโดยเปล่าประโยชน์นะครับมาถึงจุดต่อไปนะครับผมนะครับน้ำมัน power นะครับ ก็เหมือนกันนะครับไม่ให้สูงกว่าขีดบน max นะครับและไม่ให้ต่ำกว่าขีดล่าง min นะครับถ้าต่ำนะครับก็หาเติมนะครับหรือว่าเอารถเข้าเช็คศูนย์อีซูซุทั่วประเทศไทยนะครับผมนะครับมาถึงจุดต่อไปนะครับจุดน้ำมันเครื่องนะครับผม จุดน้ำมันเครื่องนะครับ ก็ไม่ให้สูงกว่าขีดบนไม่ให้ต่ำกว่าขีดล่างนะครับ สูงกว่าขีดบนนะครับจะทำให้เครื่องยนต์ทำงานหนักสิ้นเปลืองน้ำมันโดยเปล่าประโยชน์นะครับผม ให้เติมแต่พอดีนะครับผมแล้วก็ แนะนำเนาะให้เอาผ้าสะอาดมาเช็ดนะครับผ้าที่สะอาดนะครับมาเช็ดนะครับเสียบเข้าไปแล้วค่อยดึงมาใหม่นะครับเวลาการตรวจเช็คนะครับ นะครับเดี๋ยวเราไปดูทางหน้ากันครับผม สำหรับทางด้านหน้านะครับด้านกระจังหน้าของเราก็มีจุดตรวจเช็คสองจุดเหมือนกันนะครับ นะครับจุดที่หนึ่งนะครับเป็นน้ำมันคลัตช์นะครับน้ำมันคลัตช์ก็เช่นกันครับผมไม่ให้ต่ำกว่าขีดล่างไม่ให้สูงกว่าขีดบนนะครับผมแล้วก็จะมีขีดบอกชัดเจนแม็กมีนนะครับเหมือนเดิมนะครับชุดน้ำปั่นน้ำฝนนะครับ แนะนำให้เติมนะครับสามารถเติมเต็มได้เลยนะครับ แนะนำนะครับให้เอาน้ำดื่มเราเนี่ยครับเติมได้เลยนะครับผมอย่างพี่พี่เติมน้ำมันที่ปั๊มนะครับก็น้ำสะอาดเติมได้เลยนะครับไม่แนะนำให้เอาผงซักฟอกนะครับ เติมเข้าไปนะครับเพราะอาจจะทำให้สายอุดตันนะครับเสียหายได้นะครับสิ้นเปลืองเงินโดยเปล่าประโยชน์นะครับ สำหรับณจุดด้านข้างตรงนี้นะครับเป็นหม้อลมเบรกนะครับหม้อลมเบรกรุ่นนี้นะครับเป็นหม้อลมเบรกแบบลมล้วนนะครับ แนะนำนะครับให้ไล่ละอองน้ำนะครับ นะครับ นะครับทักทายทุกห่วงนะครับดึงเข้าหาตัวนะครับผมไม่แนะนำให้ดึงลงตรงๆนะครับให้ดึงเข้าหาตัวนะครับทักทายทุกห่วงนะครับที่มีนะครับ ไล่ละอองความชื้นนะครับผม เพราะว่านะครับหากมีน้ำในระบบนะครับจะทำให้อุปกรณ์ลมนะครับชุดลูกยางโอลิงชุดอุปกรณ์ลมต่างๆเสียหายนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานนะครับอยากให้พี่ๆนักขับนะครับ ทักทายมันหน่อยนะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับพี่ๆนักขับทุกท่านนะครับหวังว่าจะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับมันดูแลตรวจเช็คนะครับรถของเราก็จะได้อยู่กับเราไปนานๆนะครับยืดอายุการใช้งานนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ